ท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อนะครับกับความคืบหน้าของคดีที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือกรณีที่ถังดับเพลิงระเบิดในโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับแล้วก็ทำให้น้องเบ้นเสียชีวิตน้องเบ้นอายุ สิบแปด ปีเรียนอยู่ชั้นม หก เท่านั้นเองหลังจากเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการดำเนินคดีตามหน้าที่นะครับกับสามเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ทำการสาธิตที่โรงเรียนโดยถูกแจ้งข้อหาสองข้อหาคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บโดยทางผู้กำกับสน.นางเลิ้งครับพันตำรวจเอกรัฐนนท์เอกธิติกุลพันธ์บอกนะฮะว่าทั้งสามรายศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวไปซึ่งศาลจะนัดมาอีกครั้งประมาณเดือนสิงหาคมส่วนสำนวนการสอบสวนก็ยังทำควบคู่กันไปด้วยนะครับขณะเดียวกันตอนนี้ก็รอให้ผู้เชี่ยวชาญด้านถังดับเพลิงและผลจากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จส่วนขั้นตอนต่อไปอาจจะต้องเชิญผู้ปกครองของเด็กที่ได้รับบาดเจ็บเข้ามาให้ข้อมูลด้วยนะครับแต่ว่าต้องรอให้เด็กๆรักษาตัวให้หายจากอาการบาดเจ็บก่อนครับ
ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกนะคะเรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นบทเรียนที่ต้องมาถอดกันว่าต้องทำยังไงกันต่อไปไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยค่ะคุณผู้ชมประเด็นนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้มีการทำขึ้นมาใหม่ในส่วนของถังดับเพลิงค่ะคุณผู้ชมทางด้านของรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ถังเคมีถังดับเพลิงที่บอกเนี้ยนะคะมีการปูพรมไปตรวจสอบทั้งที่อยู่ในชุมชนให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งทางด้านของคุณทวิดาบอกนะคะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาทางผู้อำนวยการเขตติดการอบรมการบัญชาการเหตุการณ์และปรับความรู้เรื่องสาธารณภัยให้เข้ากับมาตรฐานกลางของกรมป้องกันก็จะให้ประชาชนค่ะในส่วนของประธานชุมชนวางแผนร่วมกันกับสถานีดับเพลิงของกรุงเทพเลยนะคะโดยปกติเนี่ยตามข้อมูลของคุณทวิดาหนึ่งสถานีจะดูแลทั้งสำนักงานเขตและชุมชนเพราะฉะนั้นจะต้องร่วมกันตรวจทางเคมีที่อยู่ในชุมชนทั้งหมดนอกจากการตรวจถังดับเพลิงแล้วคุณทวิดาบอกด้วยว่าต้องไปทำความเข้าใจกับส่วนของถังดับเพลิงนะคะว่าไม่มีถังคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในตามชุมชนที่ตอนแรกคุณชัชชาติเองก็ย้ำมาตลอดว่าถังที่ระเบิดเนี่ยเป็นคนละแบบกันนะคะแล้วก็ได้มีการระบุด้วยนะคะว่ากรุงเทพมหานครหนึ่งปีที่ผ่านมาได้ทำผังดิจิทัลชุมชนแล้วก็มี list map แผนที่ความเสี่ยงดังนั้นพอออกไปสำรวจคุณภาพถังสภาพถังรวมไปถึงเก็บถังที่เสื่อมชำรุดใช้การไม่ได้ได้มีการสั่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็แนะนำให้กลับมาที่สำนักงานเขตเพื่อให้สำนักงานสิ่งแวดล้อมเก็บแล้วก็จำกัดกำจัดถังเหล่านี้อย่างถูกต้องถังที่อยู่ในชุมชนทางด้านของคุณทวิดาย้ำนะคะคุณผู้ชมว่าจะต้องเป็นถังที่ใช้งานได้อย่างแน่นอนหรือว่าอันไหนที่ต้องเติมสารเคมีหรือว่าผงเคมีแห้งก็จะต้องมีการปรับปรุงเรื่องของถังเนี่ยทางด้านของคุณทวิดาบอกว่าเดี๋ยวจะทำทั้งหมดเลยพร้อมกันกับแผนผังชุมชนจะบอกตำแหน่งของตัวถังเลยว่าถังแต่ละถังอยู่ตรงไหน นะคะอยู่ตรงจุดไหนบ้างแล้วก็จะบอกรายละเอียดว่าสารเคมีประเภทไหนอยู่ในถังซึ่งจะจัดการตั้งแต่วันนี้ให้แล้วเสร็จนะคะ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้เนี่ยแหละแล้วหลังจากนั้นจะเริ่มปูพรมร่วมกับสำนักงานเขตช้าที่สุดน่าจะเริ่มได้ช่วงกลางสัปดาห์นี้ซึ่งก็คือ ยี่สิบแปด มิถุนายนยืนยันว่าจะทำให้ครอบคลุมมากที่สุดและความคืบหน้าก็คือได้มีการสั่งถังดับเพลิงใหม่มาเพิ่มนะคะเกือบ หนึ่งหมื่น ถังเลยคุณผู้ชม เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถังยืนยันว่าจะมาภายในปีงบประมาณนี้จะนำถังเนี่ยไปลงใหม่เพิ่ม คิว อาร์ Code ลงไปด้วยนะคะแล้วก็การลงถังใหม่จะลงที่ถูกนำถังเนี่ยกลับมาอย่างพื้นที่ที่ว่างอยู่ด้วยค่ะ
สั่งซื้อมาเรามีการ สั่งถังดับเพลิงใหม่มาเพิ่ม เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถังนะคะ ซึ่งก็มาในภายในปีนี้ เพราะฉะนั้นการเอาถังไปลงใหม่เพิ่ม ก็จะมีกระบวนการของการลง คิว อาร์ Code ไว้ที่ถัง การไปลงก็จะลงตามตำแหน่งที่อาจจะมีถังที่ถูกเราเอากลับมา และรวมถึงพื้นที่ที่ยังว่างอยู่ โดยเฉลี่ยเนี่ยตามมาตรฐานเนี่ยห้าหลังคาเรือนควรจะต้องมีถังดับเพลิงหนึ่งถังนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราวิเคราะห์พื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงในการเกิดอัคคีภัย แล้วก็ตัว เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถังก็จะ distribute ไปก่อน แล้วก็พอเราสำรวจครั้งนี้ก็จะทำให้เรามีบัญชี แล้วก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็ส่งมอบให้ได้ แล้วก็การสั่งซื้อครั้งนี้เป็นไปตามมาตรฐานแน่นอนค่ะ จะไม่ไม่ไม่มีการไป ให้มีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นอีก
คุณทวิดายืนยันเลยนะคะว่าการจัดซื้อครั้งนี้เป็นไปตามมาตรฐานอย่างแน่นอนก็มีการบอกข้อมูลด้วยว่าปกติโดยเฉลี่ยแล้วห้าหลังคาเรือนเนี่ยจะต้องมีถังดับเพลิงหนึ่งถังเพราะฉะนั้นถ้าไปวิเคราะห์พื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงในการเกิดอัคคีภัยหรือว่าการเกิดไฟไหม้การลงสำรวจในครั้งนี้เนี่ยคุณทวิดาบอกเลยจะทำให้มีบัญชีและสามารถส่งมอบต่อได้การสั่งซื้อครั้งนี้จะเป็นไปตามมาตรฐานแล้วก็ไม่อยากให้มีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นอีกแล้วก็เน้นย้ำด้วยนะคะว่าทางฝากฝั่งของผู้ว่ากทมอย่างคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เองก็ได้มีการสั่งการให้เร่งทำเรื่องนี้แล้วบอกเลยว่าควรจะต้องทำให้เสร็จภายในปีงบประมาณนี้ด้วยหากไปเจอว่าถังไหนที่เสื่อมสภาพใช้การไม่ได้จะดำเนินการก่อนแล้วก็จะเก็บทั้งหมดเลยนะคะเข้าไปติดตั้งทั้งหมดเลยจะดูชุมชนต่างๆที่มีความเสี่ยงสูง
เรามี
สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ชุมชนนะคะหลังจากนี้จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะส่วนที่คำนวณประมาณ สามหมื่น กว่าถังจะนำไปติดตั้งอีกด้วยแล้วก็ เก้าพันเก้าร้อย กว่าถังเกือบหมื่นถังที่บอกเนี่ยก็จะทยอยนะคะลงติดตั้งซึ่งทางคุณชัชชาติเองก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดแล้วก็เร่งด่วนที่สุดหากทำได้ให้รีบทำแล้วก็กำชับด้วยว่าต้องรอบคอบและรัดกุมไม่ใช่เฉพาะแค่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเท่านั้นแต่ของที่ได้มาต้องมีคุณภาพมีมาตรฐานแล้วก็ตรวจสอบได้ด้วยนะคะ
นั่นก็คือต้องยกเครื่องใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วเมื่อวานนี้ที่วัดแคนางเลิ้งที่มีการจัดพิธีสวดพระอภิธรรมกรณีของน้องเบ้นเนี่ยนะครับก็มีทางสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลอย่างคุณวิโรจน์
ใช่ค่ะ
ลักขณาอดิศรรวมไปถึงคุณพัชรินทร์รามวงศ์หรือว่าคุณการสสเขตดุสิตของพรรคก้าวไกลไปร่วมงานด้วยนะครับอย่างคุณวิโรจน์ก็บอกเลยนะครับว่าต้องยกเครื่อง นอกจากเรื่องของถังดับเพลิงแล้ว ความปลอดภัยในโรงเรียนก็ต้องยกเครื่องเช่นกันคุณวิโรจน์บอกอย่างนี้นะครับว่าตัวเองมาในนามสสมาพร้อมกับสสการที่เป็นสสเขตบ้านของน้องเบนซ์ต้องยอมรับว่าเหตุต่างๆที่เป็นอุบัติเหตุจะคิดว่าเป็นเหตุไม่คาดฝันไม่ได้อีกต่อไปเพราะได้ยินคำนี้บ่อยครั้งโรงเรียนต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยสักทีนอกจากกรณีถังดับเพลิงแล้วก็มีทั้งเรื่องตกท่อระบายน้ำเครื่องเล่นล้มทับประตูล้มทับเด็กตกจากที่สูงเรื่องความปลอดภัยทางกายภาพจำเป็นต้องยกเครื่องทั้งหมดแต่เรื่องด่วนที่สุดคือการติดตามเยียวยาชดเชยให้กับครอบครัวของน้องเบนซ์ซึ่งแน่นอนว่าทดแทนกันไม่ได้แต่หากไม่มีการชดเชยหรือรับผิดชอบใดๆก็เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เช่นกัน คุณวิโรจน์บอกว่าสิ่งที่กลัวมากคือการยกเลิกการซ้อมดับเพลิงที่คุณวิโรจน์บอกว่าไม่ถูกต้องครับต้องคิดว่าทำอย่างไรจึงจะซ้อมอย่างปลอดภัยและที่สำคัญต้องตรวจสอบว่าถังดับเพลิงในโรงเรียนผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องหรือไม่ถังดับเพลิงที่มีอยู่เหมาะกับสภาพการใช้งานหรือเปล่าสภาพถังรวมถึงอายุการใช้งานของแต่ละถังยังดีหรือไม่ชำรุดทรุดโทรมไม่เหมาะแก่การใช้งานหรือไม่ แล้วก็คุณวิโรจน์บอกแบบนี้ย้ำว่าต้องหาคำตอบนะครับว่าถังคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นถังแรงดันสูงและมีคำเตือนชัดเจนว่าห้ามวางตากแดดถ้าหากดำเนินตามผู้เชี่ยวชาญตามมาตรฐานความปลอดภัยก็ไม่ควรนำถังมาวางตากแดดที่สำคัญ มีการสังเกตเห็นถังประเภทนี้เนี่ยวางแขวนเอาไว้ตามกลางแจ้งตำแหน่งสถานที่วางก็ผิดจากมาตรฐานความปลอดภัยที่จำเป็นเพราะฉะนั้นต้องยกเครื่องใหม่ทั้งหมดครับ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของการชดใช้นะคะชดเชยหลังจากที่มีการสูญเสียเกิดขึ้นก็มีความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ทางด้านของคุณสุทธิพลทวีชัยการค่ะเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยก็ออกมาเปิดเผยนะคะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้สั่งการให้สายคุ้มครองสิทธิประโยชน์รวมไปถึงสำนักงานคปภ.เขตท่าพระนะคะลงตรวจสอบการทำประกันภัยแล้วก็ไปพบว่าโรงเรียนราชวินิตมัธยมได้มีการจัดทำประกันภัยอุบัติเหตุแบบกลุ่มนะคะคุ้มครองการเสียชีวิต สองแสน บาทแล้วก็มีค่าปลงศพอีก หนึ่งหมื่น บาทไว้กับบริษัทประกันภัยนะคะซึ่งทางด้านของบริษัทประกันภัยแล้วก็ทางด้านคปภ.เองก็มีการนำเงินจำนวนนี้ไปมอบให้กับครอบครัวของน้องซึ่งนอกจากตัวของน้องเบ้นที่เสียชีวิตแล้วนะคะก็ยังมีนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้อีกกว่าสิบคนนะคะซึ่งทั้งหมดก็พบว่าได้ทำประกันภัยอุบัติเหตุแบบกลุ่มคุ้มครองเฉพาะนะคะโดยไม่ได้มีความคุ้มครองอุบัติเหตุค่ารักษาพยาบาลซึ่งทางกปภ.เองก็ได้มีการดำเนินงานประสานกับบริษัทประกันภัยให้ความช่วยเหลือค่ารักษานะคะในส่วนของค่าใช้จ่ายพยาบาลที่เกิดขึ้นให้กับผู้บาดเจ็บทั้งหมดนะคะแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากบริษัทประกันเป็นอย่างดีในเรื่องของความช่วยเหลือเยียวยาค่ารักษาพยาบาลกับผู้บาดเจ็บทุกรายด้วยนะคะ